สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้รายการสองยามมีเรื่องกรมการนักเลงโต เมื่อครั้งสยามต้องใช้นักเลงโจรผู้ร้ายมาเป็นผู้คุมกฎ ขอขอบคุณข้อมูลจากศิลปะแม็ก ดอท คอม โดยผินทุ่งคาดังนี้ครับ กรมการนักเลงโตเมื่อครั้งสยามต้องใช้นักเลงโจรผู้ร้ายมาเป็นผู้คุมกฎ การละครั้งหนึ่งในสมัยโบราณแต่ก็ไม่นานมากนัก การปกครองโดยเฉพาะตามหัวเมืองนั้นมิได้เป็นระบบระเบียบแบบแผนมากนัก แม้เจ้าเมืองจะมีอำนาจในทางทฤษฎี แต่ในชั้นการปฏิบัติบางทีก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเพราะใช่ว่าชาวบ้านจะยอมรับและยอมทำตามกันได้ง่ายๆเพราะรัฐแบบเดิมเป็นรัฐแบบที่ชาวบ้านมิได้มีส่วนได้สักเท่าไหร่ มีแต่ส่วนเสียซะมาก เพื่อให้การปกครองเป็นไปโดยมีประสิทธิภาพ เจ้าเมืองสมัยก่อนจึงเลือกที่จะหาคนที่ชาวบ้านให้ความยำเกรงหรือไม่ก็หวาดกลัว มาเป็นผู้ที่ถืออำนาจในการบังคับ กะเกณฑ์ราษฎรให้ปฏิบัติตามกฎหมายและนโยบายของเจ้าเมือง ดังที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ทรงเล่าถึงการตั้งกรมการของเจ้าเมืองต่างๆไว้ว่า มักเลือกให้นักเลงโตมีพรรคพวกมารับตำแหน่งเพื่อให้โจรผู้ร้ายไม่กล้าปล้นสะดมในถิ่นนั้น จากคำบอกเล่าของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ระบบแบบนี้ดูเหมือนจะมีประสิทธิภาพ ดังเช่นกรณีของคหบดีนามว่าช้าง ที่ได้รับการแต่งตั้งจากผู้รักษากรุงศรีอยุธยาในตอนต้นรัชกาลที่ห้าให้เป็นหลวงบรรเทาทุกข์ดูแลเกาะใหญ่ซึ่งเป็นย่านเปลี่ยวมีโจรผู้ร้ายชุกชุมปรากฏว่าหลวงบรรเทาได้รับคำชื่นชมจากบรรดาชนชั้นสูงผู้มีบรรดาศักดิ์ที่สัญจรผ่านพื้นที่ดังกล่าวเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับชาวเรือ ที่มาขอพึ่งบารมีหลวงบรรเทา เนื่องจากไม่มีโจรผู้ร้ายหน้าไหนกล้าเข้ามาย่ำยีพวกเขาในพื้นที่ดูแลของหลวงบรรเทาเลย แต่ความมากระจ่างเมื่อสมัยปลายรัชกาลที่ห้านี่เอง ว่าแท้จริงแล้วหลวงบรรเทานั้นเป็นหัวหน้าซ่องโจร ที่แม้จะเข้ามาทำหน้าที่รับใช้หลวงก็ยังไม่ทิ้งสันดานโจร เหตุที่พื้นที่ที่หลวงบรรเทาดูแล มีการปล้นฆ่าน้อยก็โดยอำนาจบารมีแบบนักเลงโต ขณะเดียวกันหลวงบรรเทาก็ยังสั่งลูกน้องในสังกัดของตัวให้ไปอาละวาดก่อเหตุโจรกรรมในพื้นที่อื่น สุดท้ายเมื่อข้าหลวงชำระความแล้วเห็นว่าหลวงบรรเทาเป็นหัวหน้าซ่องโจร ก็เลยต้องโทษประหาร กลายเป็นเรื่องอื้อฉาวกันไปพักใหญ่ กับอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือกรณีของหลวงศรีมงคล ที่เจ้าเมืองอ่างทองใช้สอยอย่างเป็นมือขวา เป็นบุคคลที่มีความดีความชอบไม่น้อยสำหรับผู้มีบรรดาศักดิ์ เพราะหลวงศรีมงคลใช้งานได้ดี เมื่อครั้งที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเดินทางจากเมืองอ่างทองไปสุพรรณบุรี ก็ได้หลวงศรีมงคลเป็นผู้จัดหาพาหนะ ทั้งม้าและลูกหาบให้ได้ภายในวันเดียว ทั้งยังอาสาขี่ม้านำขบวนเสด็จของพระองค์ ทำให้สมเด็จกรมพระยาดำรงทรงกล่าวว่า ข้าพเจ้าจึงได้ชอบมาแต่นั้น แต่เมื่อมีการตั้งมณฑลเทศาภิบาลขึ้น ก็มีความปรากฏขึ้นมาว่า หลวงศรีมงคลใช้ให้บริวารของตัวเองไปเที่ยวปล้นหากินในเมืองอื่น ซึ่งเบื้องต้นเมื่อสมเด็จกรมขุนมรุพงศ์สิริพัฒน์ สมุหเทศาภิบาลมณฑลกรุงเก่าทรงทราบความ ก็ยังไม่ทรงเชื่อ เพราะทรงใช้สอยหลวงศรีมงคลจนโปรดเหมือนกัน แต่เมื่อศาลไต่สวนผลก็ออกมาเป็นที่แน่ชัดว่าหลวงศรีมงคลนี้เป็นหัวหน้าโจรร้ายจริง ศาลจึงพิพากษาจำคุกหลวงศรีมงคลไปหลายปี สมเด็จกรมขุนมรุพงศ์สิริพัฒน์ จึงทรงมีพระวินิจฉัยว่า วิธีเลี้ยงขโมยไว้จับขโมยนั้นใช้ไม่ได้ เมื่อกลไกของระบบเทศาภิบาลมีความพร้อมแล้ว มีการตั้งกรมการอำเภอและตำรวจภูธรไว้ดูแลความสงบเรียบร้อย การตั้งกรมการบ้านนอกด้วยการใช้นักเลงโตมาข่มนักเลงเล็กจึงเลิกไป อย่างไรก็ดีความนิยมในความเป็นนักเลงของคนบางพื้นที่บางกลุ่มก็ยังคงมีอยู่ อาจเป็นเพราะผู้คนเหล่านี้เชื่อว่า คนเป็นนักเลงมักมีอำนาจบารมีคุ้มหัวไม่ให้ใครมากดขี่ตัวเองได้ แต่ธรรมชาติของนักเลงก็มักจะเอาแต่พวกพ้องของตัวเอง และหันไปข่มเหงผู้อื่น การหนุนนำนักเลงให้เข้ามามีอำนาจก็มีแต่จะไปทำลายระบบระเบียบสร้างความอยุติธรรม ดังที่สมเด็จกรมขุนมรุพงศ์สิริพัฒน์ เคยทรงมีพระวินิจฉัยว่าวิธีเลี้ยงขโมยไว้จับขโมยนั้นใช้ไม่ได้ฉันใดก็ฉันนั้น ขอขอบคุณศิลปะแม็ก ดอท คอม โดยผินทุ่งคา รายการสองยามมีเรื่องดีๆที่จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ติดตามรายการได้ฟังอยู่เป็นประจำ และเพื่อเป็นการไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆกรุณากด Subscribe ตามด้วยรูปกระดิ่งรับรองได้ว่าท่านจะไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆทุกตอน ด้วยความขอบพระคุณ สวัสดีครับ